เออครับพี่น้องครับ
แกงแท้
อันนี้
ข้าบอก
แกง หน่อไม้เด้อครับ
มันสิไปกินได้ล่ะจ๊ะ
แกงหน่อไม้ใส่
ของเฮือน
ผักกะแยง
มันบ่มันบ่แม่นแล้วเขาขาถือพายุบ่เป็นสิดี
อันนี้ตำบักแตงครับ มื้อนี้เมนูครับ อันนี้แกงหน่อไม้ใส่ผัก สะแงะครับอันนี้ผักสะแงะ หลากหลายนะครับ แนวกินหลากหลาย ซิมกันนะใส่ผักกะแยงเป็นได
โอ้ยทิ่มอยู่พื้นพร้อม
มีไข่พร้อมครับ
ผู้ใดสร้างกล้าเอามีดไปทิ่มไว้ทั่วทีบเลย
อือหือ
โอ้ยเมียบ่มีสำนัก
อื้อหอมแท้วะ
พ่อนายโดดเตะปาก
โอ้หอมแซ่บครับ ผักสะแงะผักกะแยงครับอันนี้ผักสะแงะครับผักสะแงะอันนี้
หงายหลังตรงเลย
เอ้บ่ถือแล้วแต่ของง่ายหลัง เหือบแล้ว
โอ้ผักสะแงะบ่ได้กินเลยครับแพ้ผักกะแยงยับเยิน
แล้วไปเมียนสนามเจ้ามาไป
อือหือ
มันอยู่บ่ผัก
อื้อหือ เอาซิมเบิ่ง เอาซิมหยังเอาซิมต้อมซิมซิมกันนะ
อืม
เอาต้อม
ให้คะแนนดูให้
ได้ทั้ง
ไอ้
คะแนนดู
สองอย่าง
ต้อมสิบวิให้คะแนนก่อนเอาเอาเอาผักผักกะแยงก่อนต้อมอย่าเฝ้ากินอย่างอื่นครับ ให้คะแนนนะครับอันนี้ ผักกะแยงนะครับผักกะแยง พี่น้องครับผักกะแยงครับอ๋อ
ฉันฉันต้อมว่าสิไปหาแหนงหน่อไม้มา
อื้อหื อ
แกงบ่มื้อนี้
เป็นไงเป็นไง
ได้อยู่
บ่ได้
เอาลองผักสะแงะนี่มานี่
บ่ได้อยู่ตลาด
ชาติหนึ่ง
อันนี้ผักสะแงะครับ
จัดเลย
ผักสะแงะ นะครับนี่คือรสชาติของผักสะแงะมันจะเป็นยังไงครับเอ้าโอ
ต้องยำยอดมันกลับนำเลย
อื้ ม
ไอ้
ได้อยู่
เป็นไง
ครับพ่อ
กินกับพร้อมมันนี่ครับอันนี้แห้งโหดครับ อันนี้ว่ากินหยังครับ
ต้ม
กินเป็นแต่ปีกไก่ทอดครับ <laughs> โอ้ทางตอบไม่ขึ้นแน่นอนนะว่าโอ้คักคักคัก
โอ้ห่อห่าง
เออให้คะแนนแบบใดให้คะแนนสองสองอย่าง แกงหน่อไม้นะครับใส่ผักกระแยงกับผักสะแงะนะให้คะแนนเนี่ย
ตัดตัดสินอย่างเดียวเด้อบัดนี้
ฮะตัดสินโลด
แซ่บ แซ่บทั้งสองอย่างนะ
แซ่บคนละอย่างเนาะ
โย่วาง
แซ่บคนละอย่าง โอ้แต่ผักอันกระแยงนี่หอม หอมกว่าผักสะแงะผักสะแงะนี่หอม บ่บ่แท่งดัง
อ้ายผมสนะสนะแต่ที่ว่า
ใส่หนวด
นะครับ
ผมสั่น
กินนะครับกินแรงกว่า
เริ่มเริ่มเปแล้วมาทางผม